มาดามเซ็นทรัล มาร์กี้ ราศรี บาเล็นซิเอก้า สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
มากกี้หรือมากกี้ราศีเบเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์นะคะชื่อเดิมของเธอคือมาการิต้าบาเลนซิเอกาหรือราศีบาเลนซิเอกาชื่อเล่นของเธอคือมากกี้ค่ะเธอเป็นนักแสดงเป็นยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็เป็นนางแบบลูกครึ่งไทยสเปนมีผลงานที่เป็นที่รู้จักกันในเรื่องคุณยายสายเดี่ยวและบาดาลใจมากกี้ราศีเบเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์นะคะเป็นบุตรสาวคนโตของคุณพ่อแดเนียลเบเลนซิเอกาค่ะส่วนคุณแม่อรศรีภูลขวัญนะคะอดีตนางแบบและมิสยูนิเวอร์ซิตี้มากกี้เธอจบระดับอนุบาลจนถึงระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะคะระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติโมเดิร์นระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ มากกี้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการแสดงภาพยนตร์โฆษณาให้กับเครื่องสำอางพรและเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามมีผลงานละครเรื่องแรกคือกุหลาบตัดเพชรและมีผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักคือคุณยายสายเดี่ยวและบาดาลใจ ในด้านชีวิตส่วนตัวนะคะมากกี้ราศีสมรสกับภัสรสกรจิราธิวัฒน์หรือว่าป๊อกนะคะซึ่งเป็นนักธุรกิจเป็นแรปเปอร์เป็นนักแสดงชาวไทยและทายาทรุ่นที่สามของตระกูลจิราธิวัฒน์เป็นลูกชายคนเล็กของสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์นะคะประธานกรรมการบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนกับอาภัสราหงสกุลนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทยนะคะ โดยมากกี้มีพิธีมั่นไปเมื่อวันที่แปดธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์ในด้านผลงานการแสดงนะคะเธอเคยได้รับรางวัลสีสันบันเทิงอวอร์ดสาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเป็นศิลปินต่อต้านยาเสพติดจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทั้งเธอยังเป็นศิลปินตัวอย่างในโครงการวันงดดื่มสุราแห่งชาติด้วยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset